สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมเทเทนะครับทางช่องหาเองกินเองนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาหา ผักกันนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคิวของผักตำลึงนะวันนี้แล้วก็ซึ่ง มันช่วงหน้าฝนลงใหม่ๆ ยอดอ่อนๆกำลังขึ้นเลย ก็นี่ตอนนี้เรา มาอยู่ตรงริมเมยนะฮะเนี่ย ริมเมยแถวท่าสองยางเนาะโอเค คือว่านี่ติดชายแดนฝั่งนั้นก็ฝั่งพม่าฝั่งนี้ก็ฝั่งไทย ซึ่งวันนี้เรามาหาตำลึงอย่างที่ว่าแหละ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ยอดตำลึงอ่อนๆเลยเห็นไหม เยอะมากนี่ นี่ เต็มเลยครับนี่เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยเก็บ มีแต่ยอดอ่อนๆนะแล้ว เราก็จะเด็ดไป พอทานนะก็เด็ดไม่มากเพราะว่า เราจะหาผักหลายอย่าง เพราะว่า เราจะกลับไปทำน้ำพริกกินกันเนี่ย นะมาทำน้ำพริกกินแล้วก็ อันนี้เราก็จะไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ อ่อนๆทำต้มจืดก็ได้ อร่อย ดู นี่ เดี๋ยวเรามาดูอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยว นี่เราก็มาถึง เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหม คือลูกมะเดื่อนะเดี๋ยวเราจะเอาไปพอกินนะเอาไปจิ้มน้ำพริกกิน ซึ่ง มีมดอะ นี่เห็นไหม ลูกมะเดื่อ มะเดื่อเราไปทำเป็นจิ้มน้ำพริกนะ กินสดๆก็อร่อย เอาไปดองก็อร่อยนะ เดี๋ยวนี่ โอ้ย มดแดงกัด โอ้ย โอ้ย แล้วก็เอาไปไม่มากนะ แล้วก็ตำลึงก็พอละ เดี๋ยวเราจะไปหา โอ้ย มดแดงกัด เดี๋ยวเราจะไปหาผักหนามกันต่อ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีผักอย่างอื่นเพิ่มด้วย เดี๋ยวเราไปหากัน ไป นี่ เราก็มาเจอมะเขือพวงนะ นี่ ธรรมชาติเลย ก็มีไม่เยอะฮะ ก็มีคนมาเก็บบ้างแล้วนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่แบบใกล้แม่น้ำนะ นี่ โอ้ นี่ โอเค ก็พอกินได้ละ โอเค เอาไปกับแกล้มกับน้ำพริกนะ ก็ <coughs> มา เดี๋ยวเรามาเจอผลไม้ อย่างครั้งก่อนที่ผมว่าผมมาเที่ยวป่าแล้วผมเจอมะไฟเนี่ย คือต้นนี้แหละนะ นี่ต้นมะไฟนะ อยู่บนนู้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหน่อย เดี๋ยวเราจะขึ้น มา เดี๋ยวผมจะขึ้นให้กิน <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันแป๊บนึง เราวางของแป๊บ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะ เดี๋ยวเราดู <laughs> สูงเอาเรื่องอยู่นะ มันก็ต้นมะไฟมันลื่นเนี่ย ดูซิจะขึ้นได้ปะ
ตีละฮะ ตีละห้อย
สุดยอดเพื่อนๆ มดเต็มเลยทุกคน นี่ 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 โอ้ย มดกัด นี่ โอ้ มะไฟป่านะ ธรรมชาติดู โอ้เลย สุดยอดไหม เนาะ อยู่บ้านก็ดีอย่างนะ ดู กินผลไม้ธรรมชาติ กินผักธรรมชาติ ไป เดี๋ยวเราตามหาผักหนามกันต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกนิดนึง เดี๋ยวเราขึ้นไป เดี๋ยวเราไปเจอกัน ไป เดี๋ยวเราไปหาผักหนามกัน ไป โอเค เพื่อน เราเจอละ นี่ ผักหนามเนาะ วันนี้ นี่ เราจะมาเด็ดผักหนามกับผักหนาม ลักษณะนี้ ดู ลักษณะอ่อนๆ เลยนะ นี่ เห็นไหม เป็นยอดอ่อนอย่างนี้ เป็นผักหนามเนาะ ซึ่งตัวนี้หลายคนอาจจะรู้ เคยทานนะ แต่ตัวนี้ส่วนมากเขาไม่นิยมทานดิบนะ เพราะว่ามันคันเนาะ แต่มันก็มีบางคนลิ้นหนากินได้นะ แต่ตัวนี้ก็เอาไปต้มเป็นลวกจิ้ม แล้วก็เอาไปลวกเสร็จแล้วก็เอาไปผัดก็ได้ อร่อย มา เรามาเด็ด เรามาเด็ดกัน นี่ นี่ โอ้ สวยๆ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย นี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหม ยอดอ่อนๆ ทั้งนั้นเลย สวยมาก นี่ มันตรงนี้ นี่ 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 โอ้ อ่อนๆ เลยเพื่อนๆ นี่ สุดยอดเลยนี่ นี่ โอ้ นี่ โอ้ อร่อย อร่อย เพื่อนๆ โอ้ เยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนอีก เพราะข้างบนมันจะมีเยอะมาก มา เอาตามมา นี่ เห็นไหมเพื่อน นี่ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย ผักหนาม ลวกจิ้มก็อร่อยนะ ธรรมชาตินะ มา เดี๋ยวเจอกันข้างบน นี่เพื่อนๆ ขึ้นเยอะ นี่ ว้า สุดยอด ข้างหน้ามีเยอะแยะเลยเพื่อน นี่
นี่ตะบวย
นี่เพื่อนๆ โอ้ นี่อ่อนๆ เลย นี่สุดยอด นี่อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย นี่ ผักหนามเนาะ นี่ ไม่มีใครปลูกได้นี่ โอ้ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ สุดยอด นี่ เพื่อนๆ นี่เราก็ได้มา นี่ เห็นไหม พอกินละนะ พอละ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละ เดี๋ยวเราจะไปรวมกันนะ ผักตำลึง มะไฟ แล้วก็มะเขือพวง เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าเราได้เยอะขนาดไหน โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเรากลับกัน มา สวัสดีเพื่อนๆ น้าๆ ทุกคนนะ วันนี้มา เรามาหาผักกันนะวันนี้ ว้า คือได้อะไรกลับบ้านเยอะมากนะ อย่างแรกคือมะไฟนะ สุดยอด หวานมาก เพราะว่าเหลืองมากแล้ว ก็นี่ผักหนามเนาะ ผักหนาม นี่ เอาไว้กับ นี่เป็นมะเขือพวง อันนี้มะเดื่อเนาะ มะเดื่อริมน้ำ นี่เอาไว้ลวกจิ้ม นี่ แล้วก็ผักตำลึง ตำลึงเนาะ นี่สวยมากเลย สุดยอดเนาะ โอเค ก่อนนี้ก็สำหรับตัวผมเองเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ เราอยู่บ้านนอกนะ แล้วก็อย่าไปน้อยใจในการที่เราอยู่บ้านนอก เพราะว่าเราอยู่บ้านนอก เรามีโอกาส เรามีการพักผ่อนเนาะ นั่นคือการหาของกินตามธรรมชาติอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกดีเนาะ แล้วก็อย่าไปน้อยใจว่า เออ เขาว่าเราอยู่บ้านนอกนะ บ้านนอกมันก็ดีอย่างเงี้ยเนาะ อาหารคือธรรมชาติมาก ดูดิ คือจะมีที่ไหนดีกว่าบ้านนอกอีก เห็นไหม มันก็มีอะไรที่แบบ ธรรมชาติอะ คือไม่โดนยาโดนปุ๋ย เห็นไหม คือบ้านนอกก็คือมันไม่บ้านนอกแล้วแหละ เดี๋ยวนี้ทุกที่ก็พัฒนาละเนาะ นะ แต่ที่สำคัญคืออาหารจากธรรมชาตินี่แหละ คือสำคัญมาก เราไม่ต้องซื้อ เห็นไหม ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราอยู่ตามเมืองเนี่ย เราต้องซื้อกินก็คือหลายบาทอยู่นะ แต่นี่เราหา ก็คือแบบฟรีนะ ของธรรมชาติมันฟรีนะ ก็จากนี้แล้วก็ทุกคนที่ชอบก็อย่าลืม Subscribe ในช่องของ YouTube ด้วยนะ ก็เป็นช่อง Smile Boom Channel นะ แล้วก็ทางเพจของผมเองก็หาเองกินเองนะ นี่เราหาเองกินเอง มะไฟนี่ สุดยอดนะ ธรรมชาติเนี่ย ดู นี่ ดู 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 หวานมาก คือหวานจริงๆนะ คือหวานนะ ความเปรี้ยวหายละ จากรอบก่อนที่ผมมาเด็ดนี่คือรอบก่อนยังออกเปรี้ยวอยู่ เพราะว่ามันยังไม่เหลืองมากนะ รอบนี้ก็คือว่าอร่อยจริงๆนะ ทุกคนอย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็ใครที่ชอบในแนวนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ก็จากนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอ